ที่เราเอาน้ำลงไปแล้วนะครับ นี่คือการต้มไข่ที่ออกมาให้สวยและปอกง่ายครับ เกลือใส่เล็กน้อย พอน้ำกำลังจะร้อนๆนะครับ เราก็คนซะหน่อยนะครับ คนซะหน่อย พอน้ำร้อนๆคนเบาๆนะครับ อย่าระวังเปลือกไข่มันจะแตกนะครับ ต้มไข่ใส่เกลือ เราจะทำเมนูไข่ดองซอสกันนะครับผม วันนี้ไว้กินนะครับ ต้มไว้แล้ว สี่ห้าลูก ตอนนี้เราก็ต้มเพิ่มครับ จะทำซอสไข่หมักซอสให้ดู แต่ไข่ที่จะทำให้มันสวยงามเราก็ต้องปอกง่ายก็ใส่เกลือนะครับ ช่วงน้ำยังไม่เดือดก็คนไข่เบาๆครับ ประมาณนี้ครับ นี่ โอเค รอให้น้ำเดือด แล้วเราก็มาเตรียมน้ำเย็นไว้นอกไข่เวลาต้มเสร็จ ไปเสร็จแล้วก็ต้มไข่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ ถ้าลูกใหญ่ เสร็จแล้วเราก็จะมานอกน้ำเย็น นี่คือน้ำเย็นครับ นี่เลย ปิดแก๊สปึ๊บ นี่ นอกน้ำเย็นเลยนะครับ เพื่อนอกนอกน้ำเย็นเพื่อไม่ให้ไข่สุกเพิ่มต่อไปนะครับ อาจจะได้เป็นยางมะตูมนะครับปึ๊บ นี่ นอกน้ำเย็น ไข่เราก็จะปอกง่ายนะครับ คอยดูว่าจะปอกสวยไม่สวยครับผม ต้มไข่ต้องใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เพื่อเขาจะได้ปอกง่าย นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาลูกนี้ก็ได้นะฮะ เยอะๆ เคาะซะหน่อย มันจะปอกง่ายนะครับ ดูนะครับ มันจะร่อนเลย ไข่ก่อนน้ำจะร้อนนะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะร่อนนะครับ แล้วไข่ถ้าเกิดเราคน เป็นร่องเป็นรอย มันจะสวยมากๆเลยนะครับ มันจะมองไม่เห็นไข่เหลืองจะอยู่ตรงกลาง เห็นไหมครับ นี่เลย โอเค ไป เราก็จะมาเตรียมพริกกันนะครับ หั่นพริก แล้วแต่ความชอบนะครับ ใส่เยอะใส่น้อยนะครับ ไว้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่หั่นเพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ไม่ต้องเอาเยอะก็ได้ เพราะอาจจะไม่ชอบเผ็ด เพราะเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดต่างหากนะครับ โอเค หยิบได้หรอหอมนะครับ นี่คือหอม กระเทียม กระเทียมครับ กระเทียม กระเทียม นี่กระเทียม ชอบเยอะหั่นเยอะ ชอบน้อยหั่นน้อยนะฮะ นิดนึง แล้วแต่ความชอบนะครับผู้ใดมักหลายมักหน่อยครับ แต่กระเทียมนี่ใส่เยอะก็จะอร่อยนะครับ เพื่อสุขภาพ นี่นี่คือกระเทียม เอาพอเอาพอ ไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอาละเอียดนะครับแค่นี้พอ ว้าบนี่คือกระเทียมนะหอมหัวหอมเผานะครับ ยายเผาไว้นะครับ เราก็จะมาซอยบางๆบางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะครับ ความชอบ อืมสัก สามหัวนะครับ ไว้กินกับแต่เราจะมีน้ำน้ำน้ำพริก อ่าซีฟู้ดไว้กินเวลาเสร็จนะครับ หั่นบางๆก็ประมาณนี้ครับ นี่เลยโอเคครับ มีคนมาละลูกยังไปไปซะแล้วเราก็จะมาผสมผสมนะครับ ผสมส่วนน้ำนะครับ นี่นี่คือน้ำ โอ้โอเค แล้วก็ ซอสนะครับ ซอสดำอืม โอ้อ่ะ ต่อไปก็ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลแล้วแต่ชอบนะครับปรุงให้อร่อย สักสองช้อนแล้วเราก็ทำให้ละลาย โอเค พอละลายดีแล้วนะครับ นี่คือหอม หัวหอมกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลย อ่า โอเค เอาปิดไว้บัดนี้ ชิมตามชอบนะครับ อืม ไข่ที่เราเตรียมไว้นะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ลูกชายนะครับอ้าวฝากถือช้อนหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ลงไปเลยนะครับ ฮึบ อือหือเอาเยอะเยอะครับ เยอะเกินนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เหลือ <laughs> ที่เหลือเราก็ไว้ นี่นะครับ คือ ก็หมักประมาณนี้นะครับ สัก ตอนเย็นครับ เราก็มากินกับข้าวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สวัสดีครับผม